เสียที่เขาเฮามัวนิ่งเฉยไปคงไลคา เสียชีวิตกันแล้วยาควรจะหาหอมช่วยพระอวนพลดาบคม นี่คือเส้นทางที่ทหารเนี่ยสินำพระโอรสและอาหลวงเข้าสู่แดนประหาร พวกเขาเนี่ยต้องหาวิธีซอยอาหลวงและพระโอรสเด้
อัญชุลีเจ้าขา
จ้า
ฉันจะซอยองค์ชายจังไหนฉันคิดอย่างบ่ออกจักอันจักแนว
โอ้ย
โอ้ยกลุ้มใจเลย
ซอยคิดในไปหยังเสียจังไดดี
เฮ้ย ขึ้นออกแล้วขึ้นออกแล้ว เขาต้องพากันไปหาไม้ เขาต้องไปหาไม้หาไม้ใหญ่
โอ้ยเยบึงสถานการณ์จังสิเยอิงสิมาคิดตะเลียงล่ามกเนาะเจ้านี่ก็เลย
ๆเอา บ่เป็นเรื่องล่ามกเดี๋ยวล่ะที่ไปหาไม้หาค้อนใหญ่ๆทาตีหัวเพชรฆาตนั่นแหม
โอ้เจ้าสันติโอ้แสดงว่าข่อยล่ามกไปเองตัวขันว่าสัน
โอ้ยเจะของคิดเองเนาะ
เฮ้ยได้เวลาแล้วเฮ้ย
เอามาฝ้าวไปเถอะปะ
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยเป็นแต่สงสารนาองค์ชายสุริยาตอนนี้สิตายแต่นั่งยั่งหนุ่มซุ่มทหารเขาคุ้มก็เลยลัดลวงเขามาถึงเท่าทรงประหารแต่แล้วองค์ชายเอ้ย
กตัญญู ผู้เหนือเก่า เอาชีวา ยังกาด ทนหลับความคมคืนตายแทนคุณทั้งอุ่นบอม ยอมใส่ขาดน้ำนม
โอ้ยมาอยู่น้ำบ่พ่อหามือสิมาตายที่จากกันเนาะ
งั้นสินี่ให้ห่างมุม สงสารแม่คงแด่ดาวผัวใหม่คงสิบังคับบ่ให้ยังจีลังฝืน ปืนตาเวียงจงดม ลาง ยอมตายต่างผู้เกลือ ก่อน บ่ได้แทนนอดคุณพอ ยำถ้วยข้อเพื่อไทย เว้นให้จองอา
โดยเด็ดเดียวและเก่งกา นี่คือค่าของมนุษย์ บริสุทธิ์บ่มีแนวเปลืองปุ่นปานใด หลวงนิรันดร์แสนภูมิใจ ที่ได้นอนกองฟ้อนรวม พ่อจารึกเป็นบทควมอนาพุนได้เพื่อเพ ลูกพญา ตายย้อนแม่เขาคง ลือไอ้ซื้อกอง นิยมยอง ถูกเบื่อยาม เหลือใจ จริง
โอ้ยคุณหลวงก็มารับคอน้ำแต่น้อ
เบารถพะยะค่ะ หลวงนิรันดร์คนนี้ มันเป็นเพียงข้าราชบริพารสั้นผู้น้อยส่วนนั้น บ่มีอำนาจใดๆบ่ที่ช่วยเหลือชีวิตของพระโอรสไปได้ แต่ว่าถ้าหากชาติหน้ามีจริง ขอให้หม่อมฉัน ได้เกิดเป็นข้าทาสบริวารของพระโอรส ไปในทุกๆชาติพระยาค่ะพระองค์
กระหม่อม ก็คิดคิดกันกับหลวงนี่ด้านนั้นล่ะพะยะค่ะพระโอรส ชาติหน้าชั้นใด กระหม่อมขอเป็นทาสรับใช้ ของพระโอรสตลอดไป แต่ว่าถ้าเป็นไปได้กระหม่อมขอเสนอหัวกระหม่อมแทนแต่เขาบ่เอาพะยะค่ะ
โอ้ยนาเจ้ามันคือนาเพิ่นเขาบ่โลกจีเอ้ย
ตะหลวง
พะยะค่ะ
พวกท่านทุกคนนี่ถูกต้องแล้วล่ะ เราดีใจ แล้วก็ขอบใจพวกท่าน ที่มีความจงรักภักดี กับเรามาโดยตลอด แต่ถ้าหากเตือนนี้ มันเป็นวาระสุดท้ายของเราอีหลี เราก็ขอฝาก ให้พวกท่านใส่ใจกับบ้านเมือง จงรักภักดี ต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ตลอดไป
ก็เลือดตนแต่น้อ
เรื่องเล่าวมันเป็นมาจังสี่ เราเป็นห่วงเสด็จแม่
พระองค์
ไม่รู้ว่าต่อไป มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างขึ้นอีก
พระองค์จะได้ทรงเป็นห่วงพระองค์ หม่อมฉัน ขอสาบานว่าหม่อมฉันจะปกป้องพระเหสี ด้วยชีวิตของหม่อมฉันเองนะพระยาค่ะพระองค์
โอ้ยรับผู้ขามาอยู่น้ำพระท่านพ่อมือก็สิมาตายนี่จากน้อองค์ชายเอ้ย บัดผู้นาตาดีๆปฏิตาย บัดลูกของผู้ขาถึงเตี้ยถึงผู้หายผู้มีเอาเอาไปขาให้นี่น้อไปค่ะ องค์ชายเอ้ยมิตรใดมาเล็ดตนศาสตร์นอง ไปขาฟันลั่นแท่งไปในศึกสงครามกับบ่ตาย ไปไสกับบ่ตาย บัดสิตายมาตายย้อนแม่ น้อไปอยาก ก่อนสิตายอีหลีผู้ขาขอจักแนวเดี๋ยวบ่น้อไปอยาก
สิขอสิ่งใดกับเล่าละท่าน
อันคือผู้ขา อันว่าเงินที่ผู้ขายืมสามร้อยนั่นให้ลุยกันซะโนไปอยาก
เอาละ บ่เป็นอย่างดอก ท่านบ่ต้องเป็นกังวลใจ เราบ่ได้คิดติดใจเสียวขึ้นจากท่านดอก
เอาบัดนี้เพชรฆาต เขาก็สิได้ฟันแล้ว เดี๋ยวเพชรฆาตมันสิหนาวตายก่อนให้พระองค์ ยับออกให้เพชรฆาตเป็นผู้ฟันเฮายับออกทรงพระเลียดสิเด่นถือก
สาธุเด้อ เทวดาฟ้าดิน โปรดจงคุ้มครองเสด็จพ่อเสด็จแม่ พร้อมทั้งไฟฟ้าว่าเจ้าหน้าลาดของเราด้วยเถิด
เอาคอยสิเป็นผู้นำเพชรฆาตเป็นผู้ฟัน
เสด็จแม่
หนึ่ง
สุริยาลาก่อน
สอง ตายบ่มึงเอารถ
ตะหลวง
ไปล่ะ
ฮะ
ตะหลวง
ไปเออเออ
ว่าคือแจ้งแต่ว่ามัดเดียวเรียบร้อยเลย
เอ้ย
เอานี้
อัญชุลีมาซอยเหลือไปพระเจ้าค่ะพระองค์อัญชุลี
จม นิ้วนี้ พอ
เร็วเร็วเร็วเอาศพมันไปเก็บก่อน
พอมันตายแล้ว
อัญชุลี
เอาไปไกลๆทิมลงน้ำทิมลงน้ำ
บ่ต้องฝังย้อนลงเลย
เอาไปไกลๆ
ย้อนเลย
ทิมลงทิมเอา
พวกเจ้า
บ่ต้องฝัง
ช่างกล้าหาญแท้อัญชุลีเอ้ย
ไป ออกสักเดียวตายไหมสงหนางวะ
เอา พอรถ พอรถเขียจังสิ
ว่าเอาไปหยังเบื้อง
พอรถเปลี่ยนคือประกอดม่อมฉันนั่นเนี่ยฉันเป็นผู้ขาเพชรฆาตเลย ฉันก็มีส่วนรวมเนี่ยกอดม่อมฉันม่อมฉันเครียดเลย
เออกอดซะเนี่ยกอดให้แล้ว
เอ้ยหามเอ้ยบนผ้าอยู่หก พระองค์ กอดเนี่ย
พระโอรสกอดเอาห้วยพ่อแม่
กอดกับกอดสนะ
นะ
โอ้ พระองค์เจ้าคะ
เป็นอย่าง
แม่งเวิร์ก
ม่อมฉันมีลูก
เออมามีไว้แท้หรอเนี่ย
แนวเขาดอนเนาะถึงหน้ามันกับผู้
โอ้ยพ่อใหญ่หาจะลงพุ่งตัวนั้นน่ะ
พ่อใหญ่เลย
สุริยาขอบใจ เตียนจุลี่มีน้ำใจมาซอย
มันมีมาจังหวะดีแท้
แต่สุริยาตัดสินใจดีแล้ว สุริยาบ่อยากให้คนตราหน้าว่าเป็นลูกกตัญญู
บุญหลายไปค่ะ
ในเมื่อเตือนนี้ มันเป็นความประสงค์ของเสด็จแม่ สุริยาก็ยอมถวายชีวิต อัญจุลีไปเถิด แล้วก็นำข่าวสารเรื่องนี้ไปกราบทูลเสด็จพ่ออยู่หัวเมืองปลายด่านด้วย
แต่พระโอรสสุริยา ที่ไผ่พ้นขนานนามว่า เทพบุตรแห่งเมืองโพทอง ท่านกำลังตัดช่องน้อยเฉพาะตัว แต่ประชาอนาลาดนับล้านคน กำลังถูกคนเถื่อนคมเหง ดวงวิญญาณของท่านจะเป็นสุขละเพคะ
แม่นแล้วพะยะครับโอรส อัญชุลีกล่าวมาถูกต้องทุกประการ
เลือกแม่
หม่อมฉันว่าทางที่ดีเนี่ยนะ คอยพระโอรสพาอัญชุลีและกับพวกทหารลบหนีไปหาองค์เนื้อหัวโพธิ์ทองอยู่ที่หัวเมืองปลายดานสะก่อน เดี๋ยวภายในเวียงในวังหม่อมฉันจะไปค้นสสางธุระให้เองนะพะยะค่ะพระองค์
เอาล่ะ ถ้าบ่ได้พวกท่านทั้งหลาย สุริยาก็คงสิตายอย่างไรคา ยังมีหนทางออกที่หลายกว่านี้สำหรับการกตัญญู
ดี
หากท่านหลวงว่าจังสันก่อยท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเถอะ
หม่อมฉันทูลลาแล้วพะยะค่ะ
เดี๋ยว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 ท่านคุณท่าน เดี๋ยว
เอาเอียงเหรอลุงเบา
โอ้ยจะมันจะมันสวงส่วนเสียแนวบัดนี้เมื่อส่วนตัวแนวสำบายใจแล้ว
ก็แม่นนั่นแหละเนาะ
อันลงชายก็พ้นเคราะห์พ้นโศกแล้วบัดนี้เฮาก็สิมีโศกเด้บัดนี้ ท่านขุนได้ยินไปมื้อนี้เขาจะปล่อยคำเขียวออกจากตารางซะเด้ก็เลย
โศกเรื่องใดอีก
ตี
สิชวนท่านขุนไปหามันมาสู่เขาเล่าขวในมันหาแนวเสียบอย่างนั้น
เอา
ให้มันเหมือนเคราะห์เหมือนกรรมซะเด้เลย
ลูกลูกไส้หลวงในนั้นจะได้ออกจากคุกที่พระยาเบา
เออ
ขอแสดงความดีใจน้ำเด้อครับ
หยุดได้แล้วพวกท่าน
ดีใจดีใจ
โดยเฉพาะลุงเบา
แม่ไม่ยัง
ถ้าเจ้าสิเว้าเรื่องมาค้ำเขียวมาน่ะนะบ่ต้องมาบ่อยข่อยได้ยินอีก
ลูกเจ้าไหม
ถ้ามันออกจากคุกออกจากตารางมา บอกมัน อย่าไปเหยียบเฮี้ยนเหยียบซ่านข่อยอีกสิไปตายเจ็บตายปวดทั้งไหนก็ปล่อยมันไป
ใจเย็นๆนะท่านหลวง
เอา
หม่อมฉันทูลลาละพะยะครับพระองค์
เอาเอาไปยังบ่ห่วงลูกห่วงเต้าเหรอเนี่ยเอา
เดี๋ยว เอาเอาห่วงไอ้เหลียวโอ้ย
อะไรยัง
ลูกร้อนบ่ดื้อแต่ตีอันพ่อรถพยาค่ะ
วางไดอมาจิ๋ว
ไม่ยังไอ้จิ๋ว
กระหม่อมขอพระราชานุญาต ไปไปน้ำพญาบอกยักสามมือเลยบ่อย่ากลับมารับไส้ดอกอยากเห็นหน้าผู้สวาข้ามเขียวมันจะคือกันกับพระโอรสขนาดไหนสะดอกพยาค่ะ
ไปยัง
เอาละท่านบ่ต้องกังวลใจดอกบ่ต้องเป็นห่วงสุริยาดูแลตัวเองได้ไปเถอะอมาตย์
ใช่
ไปน้ำเด้อ
เอ้ยสบายปะเฮายัง
เอาเดี๋ยว
แนว
โอ้นั่นเห็นบ่ผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ ขนาดพ่อยังบ่ห่วงองค์ชายอื่นขึ้นมาแสดงว่าสิฝากเงินไปคำเขียวคารถมาแม่นบ่ไปค่ะ
แม่นี่หลี
บ่แมน
ขอพระไทยหลายไปค่ะ
เพิ่นใจดีอยู่แล้ว
เอ้ย
ท่านเบา
ฮ่า
เงินที่ท่านยืมไว้นั่นแหมบัดนี้เขาเสียเอาดอกได้บัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เบา
จังสั่นแล้ว
โอ้ยไปบ่สั่งเลย
บ่ได้จักเทีย